ผมเชื่อว่าทุกๆคนต้องเคยเล่นเกมออนไลน์กันมาแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมออนไลน์ เกมยิงปืนออนไลน์ หรือแม้แต่เกมประเภทกาชา waifu ออนไลน์ก็ต้องเคยเล่นกันแน่นอนครับ นั่นครับรวมถึงเกม RPG ออนไลน์ด้วยครับ ที่ถูกเรียกว่า MMORPG ครับ ซึ่งเกิดมาขนาดนี้นะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนรู้จักกับประวัติศาสตร์ของเกมประเภท MMORPG ฟังกันครับว่า จุดเริ่มต้นของมันเนี่ย สตาร์ทเริ่มต้นจากจุดไหนกันครับ ซึ่งต้องบอกว่าจากที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ย มันไปไกลถึงยุค เจ็ดสิบ เลยครับ แล้ววันนี้ผมจะพาคนรู้จักกับประวัติศาสตร์ของเกม MMORPG กันครับ โอเคครับ เสียตลับและไปเริ่มฟังเรื่องกันเลยครับ ก่อนจะพูดถึงเกม MMORPG กันเนี่ย ก็ขอเล่าย้อนไปถึงช่วงของการ เกิดขึ้นของเกมออนไลน์ให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เนี่ย เกม Mass หรือ Mass War นะครับ ที่แปลว่าสงครามเขาวงกตเนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ครับ ซึ่งเป็นเกมประเภท Shooting นะครับ เป็น อารมณ์แบบ Call of Duty นั่นแหละครับ หรือ Battlefield ที่ ภาพก็จะแบบเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบภาพเหลี่ยมๆเหมือนอาคาราเบะหน่อยนะครับ ซึ่ง มันคือเกมแรกเลยที่มีการนำระบบออนไลน์เข้ามา เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยได้เกิดการต่อสู้กันในเกมนี้ครับ ซึ่งความน่าสนใจของ Mass War นอกจากเป็นเกมที่สร้างปรากฏการณ์ให้กับเอ่อ การ เล่นเกมออนไลน์ แถมยังเป็นแบบ shooting ออนไลน์ด้วยเนี่ยครับ มันก็ยังมีการทำทั้งหมดกัน สาม เวอร์ชันด้วยกันครับ เวอร์ชันแรกคือเวอร์ชันของคุณสตีฟโคเล่เกรกทอมสันฮอวาร์ดเพอร์มัสนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่เอ่อนาซาทำขึ้นมานะครับ และจะมีของเวอร์ชันมิด มิดมิดมิดเวอร์ชันนะครับ ซึ่งสร้างโดยคุณเกรซทอมสันและคุณเดฟเรบินนะครับ และจะมีเวอร์ชันที่เรียกว่าเวอร์ชัน X r o Version นะครับ ขออภัยครับ มันแอบอ่านยากนิดนึงนะฮะ โดยคุณจิม เกลตันนะครับ และคุณมิกมาร์คแมนนะครับ ซึ่ง เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ได้มีโอกาส มีเกมนี้ลงนะครับ ซึ่งยังบอกว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ย ก่อนที่เกมเกมนึงจะมีลงได้หลาย multi-platform เนี่ย เมื่อก่อนสำหรับทาง พี ซี ต้องบอกว่า มันเป็น เรื่องของโค้ดครับ เรื่องของโค้ดภาษาใช้ในการเขียนเกม หนึ่งเครื่องจะต้องจัดหนึ่งโค้ดเสมอนะครับทำให้ เกมเกมนึงเนี่ย ไม่สามารถลงหลายเครื่องได้นะครับ เพราะด้วยโค้ดภาษาที่ใช้ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวรุ่นที่ ทำเกม Mass เนี่ยก็คือเครื่องที่มีชื่อว่า I M Black พี ดี เอส วัน นะครับ ก็คือเจ้าเครื่องทรงสี่เหลี่ยมคล้ายๆเหมือนเอ่อ ตัว เครื่องส่งสัญญาณสื่อสารของ New Star Trek นะครับ แล้วก็เครื่อง พี ดี สิบ นะครับ รุ่นอัปเกรดนะครับ และจะมีของ Xrock Series นะครับ ที่ตัวเครื่อง กับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะ มีความแยกจากกันนะครับ ซึ่งจะมี สอง เวอร์ชันก็คือ Xross Altro แล้วก็ Xross Star นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ในช่วงยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ครับ ทั้งทั้งสี่เครื่องนี้เลยนะ เป็นเครื่องที่อยู่ยุคเดียวกันนะครับ ส่วนเกม MMORPG เกมแรกนะครับ ถูกสร้างขึ้นมาถัดจากเกม Mass War ก็ได้ประมาณ ห้า ปีนะครับ ซึ่งมันถูกสร้างในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ครับ โดยเกมนั้นมีชื่อว่า Must นะครับ หรือ Multi User Dungeon ครับ โดยคุณลอยทัมชาวนะครับ ซึ่ง คุณลอยเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัย X X เหรอ
Essex.
Essex จริงด้วยนะครับ Essex University นะครับ หรือมหาวิทยาลัย Essex นะครับ ซึ่ง ในมหาวิทยาลัยนี้เนี่ย เขาจะมีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า ดี อี ซี พี ดี พี สิบ นะครับ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ของสำหรับมหาวิทยาลัยที่ให้นักศึกษาเนี่ยได้ใช้ในการทำงานการเรียนหนังสือนะครับ ซึ่งเจ้าเครื่องนี้เป็นเครื่องของบริษัท Digital Equipment Corporation นะครับ แล้วก็มีการออกขายในตลาดในชื่อว่า ดี อี ซี System สิบ นะครับ ซึ่งเจ้าเครื่องนี้เป็นเครื่องใช้ภาษา Assembly ที่มีชื่อว่า Marco สิบ นะครับ ซึ่งเป็นภาษาของเจ้าเครื่อง ดี อี ซี พี ดี พี สิบ หรือ ดี อี ซี System สิบ เนี่ยแหละครับ ซึ่งเจ้าเครื่องนี้แหละครับ เป็นเครื่องที่ใช้สร้างเกม MMORPG เกมแรกขึ้นมาครับ ในส่วนของชื่อเกมมัฟเนี่ย ตัวคุณลอยนั้นตั้งชื่อเกมนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่หนึ่งในเกมที่เขาชอบคือเกม Solve ครับ ซึ่งเกม Solve เนี่ยเป็นเกมประเภท Text Based Adventure รุ่นเก่าเนี่ยแหละครับ ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้มีขายใน Steam ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากลองย้อนอดีตกันนะครับ ซึ่งก็จริงความจริงแล้วตัว Solve เองก็มีเกมประเภทชั้นที่เป็นเอ่อ Click and Point ด้วยนะครับ ซึ่งตัวเกม Solve เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Colossus Claw Adventure ด้วยนะครับ ซึ่งผมเคยเล่าเรื่องราวของเกม Colossus Claw Adventure ไว้ด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอของเกม Arcana Blade นะครับ ใครสนใจก็ย้อนกลับดูคลิปแรกๆของช่องได้เลยนะครับ ทีนี้กลับมาในส่วนของเกม เมาส์หรือ Multi User Dungeon นะครับ ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือเขามีการทำเวอร์ชั่นที่เรียกว่าเป็นภาคต่อมาก็ที่จะ จำนวนหนึ่งเลยนะครับเหตุผลเนี่ยก็เพราะว่าการสร้างหนึ่งครั้งของเขานะครับ พอมีการอัปเกรดหนึ่งเนี่ยเขาก็จะใช้ชื่อว่าเช่นเออเมาส์หนึ่งเมาส์สองเมาส์สามเมาส์สี่เงี้ยครับก็คือเวลามีการทำเวอร์ชันใหม่ปุ๊บเขาก็จะตั้งชื่อเป็นภาคใหม่ไปเลยครับ อย่างเช่นภาคสองที่เป็นการนำระบบของภาคหนึ่งมาต่อยอดนะครับ แล้วก็สร้างระบบใหม่เข้าไปใส่ลงไปในเกมอย่างนี้ครับ ก็ถูกนับเป็นภาคสองไปโดยปริยายครับ ก็ เอ่อต้องบอกว่าส่วนที่น่าสนใจของภาคสองคือระบบ Max Level ครับ ที่เวลาเราเลเวลขึ้นเนี่ยจะมีการตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อเราไม่ได้เรียกแบบเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แต่เรียกเป็นชื่อนะครับ เรียกเป็นชื่อชื่อแบบแบบเป็นเหมือนยศ rank up ยศเราขึ้นเป็นแบบพันจ่าเอกโทตรีจัตวาเนี่ยแหละครับ โดยในภาคสองเนี่ยจะมี Max Level อยู่ที่ สิบเอ็ด ด้วยกันครับ ซึ่งพอเรา level อัปเกรดปุ๊บเนี่ย นอกจากเลเวลของเราจะเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ ตัว magic หรือระดับเวทมนต์ของเราเองเนี่ยก็จะเปลี่ยนเช่นกันนะครับบอกว่ามันเป็นไอเดียที่ผมว่าแบบดู funny ดีครับดูแบบเออน่าสนุกดีนะครับว่าพอเรายิ่งเวลขึ้นเนี่ยยศเราจะไปถึงขั้นไหนนะครับ ซึ่งเเดี๋ยวผมจะไล่ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากเลเวลหนึ่งเลยนะครับ ที่เราจะเป็นเลเวลระดับ Novice นะครับ เวทมนต์ยังไม่มีนะครับพอจากที่เราเก็บเลเวลได้อีกสัก สองร้อย อี เอ็กซ์ พี นะครับเลเวลของเราจะเปลี่ยนเป็น Protector นะครับ และได้ Magic ระดับยศแรกมาคือ C ครับ และพอต่อมาที่เราสามารถเก็บเลเวลได้อีก สี่ร้อย point นะครับเลเวลของเราจะกลายเป็นยศระดับ Yeoman นะครับ ส่วน Magician ก็จะกลายเป็น Soul Slayer นะครับ และพอต่อมาได้ถึง แปดร้อย อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเลเวลของเราจะขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ระดับประมาณอยู่ที่ สี่ นะครับ โดยเลเวลจะมีชื่อว่า Warrior ครับ ส่วน Magician พอจากระดับนี้ก็จะกลายเป็น Cabalist นะครับ ต่อมานะครับ พอจะเก็บ อี พี ได้อีก หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ซึ่งตอนนี้เลเวลเราก็อยู่ที่ระดับ ห้า แล้วนะครับ เลเวลของเราจะกลายเป็น Swordsman ครับ ส่วน Magician จะกลายเป็นก็อ่าครับ เป็น Magician เนี่ยครับ อ่า แล้วก็จะเก็บเลเวลอีกได้อีก สามพันสองร้อย อี เอ็กซ์ พี นะครับ ระดับ เจ็ด นี้ก็คือเลเวลระดับ Hero ครับ เวทมนต์คือ Executor นะครับ ต่อมาคือพอจากเก็บเวล อี เอ็กซ์ พี อีก หกพันสี่ร้อย นะครับ เราก็จะมีเลเวลที่เรียกว่า Super Hero นะครับ ส่วน Magician จะกลายเป็น Spell Binder นะครับ และต่อมานะครับหลังจากที่เราเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้อีก หมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ เลเวลของเราจะกลายเป็น Champion ครับ ส่วนเวทมนต์เนี่ยจะกลายเป็น Sorcerer ครับ และพอหลังจากเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้อีก สองหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับ หรือระดับประมาณที่เลเวลเก้านะครับ ตัวละครของเราจะมีเลเวลเป็น Guardian ครับ และระดับเวทมนต์จะเป็น Necromancer ครับ และต่อมาครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย point เราจะกลายเป็นเลเวลระดับ Legend ครับ และ Magician เป็น Warlock ครับ และต่อมาครับระดับเลเวลสิบนะครับ ตัวของเราหลังจากที่เก็บ เอ็กซ์ พี ได้อีก หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ เราจะกลายเป็นยศสูงสุดเรียกว่าเซอร์นะครับ และ Magician ระดับเวทมนต์ของเราจะกลายเป็น Mage ครับ และสุดท้ายครับคือเราจะเก็บได้อีก สองหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ ระดับเลเวลเราจะเป็นเซอร์อยู่นะครับ แต่ Magician จะขึ้นเป็น Wizard ครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่ว่ามาทั้งหมดนี้นะครับ ตัวเกมยังไม่ได้ถูกจำหน่ายวางขายนะครับ ยังคงเป็นเกมที่สร้างมาเพื่อเล่นในให้ในเฉพาะมหาวิทยาลัย Essex นะครับ ซึ่งจุดเปลี่ยนของเกม MUD เนี่ย ก็คือส่วนของภาค สาม ครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ เป็นปีที่คุณลอยสำเร็จการศึกษาพอดีครับ แล้วก็ได้มอบให้กับคุณริชาร์ด บาเทลนะครับ เป็นผู้พัฒนาเกมนี้ต่อนะครับ โดยเขาได้ทำการเปลี่ยนภาษาครับ จากภาษา Assembly Macro สิบ นะครับ เขาได้เปลี่ยนมาใช้ภาษา บี ซี พี แอล ในการพัฒนาเกมนี้ครับ และต่อมาหลังจากนั้นในอีก สาม ปีนะครับ มหาวิทยาลัย Essex นะครับ ก็ได้ทำการเปิดเครือข่าย network ครั้งแรกครับ โดยเป็นเครือข่าย network ที่มีชื่อว่า Packet Swim Stream นะครับ ของ British Telecom นะครับ เพื่อให้คนที่สนใจจะลองใช้ระบบออนไลน์ของเครื่อง ดี อี ซี สิบ เนี่ย สามารถมาใช้บริการอินเทอร์เน็ตของโรงเรียนมหาวิทยาลัยได้ครับ ตั้งแต่เวลาตีสองถึงเจ็ดโมงเช้านะครับ ซึ่งเขาเปิดบริการทุกวันเลยครับ นั่นเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ย สามารถมาทดลองเล่น Multi User Dungeon ได้ครับ ซึ่งก็ได้รับความนิยมมากครับ คือทุกคนนี่แห่กันมาเล่นเกมนี้อย่างสนุกสนานเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ถึงขั้นได้ออกนิตยสารที่เขียนบทความเกี่ยวกับเกมนี้หลายเล่มเลยครับ นั่นส่งผลให้หนึ่งปีต่อมานะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เนี่ย คุณลอยและคุณริชาร์ดเนี่ย ได้รับการติดต่อจากบรรณาธิการหนังสือและนักเล่นเกมสำนัก Simon Daily นะครับ เพื่อก่อตั้งบริษัทที่มีชื่อว่า Multi User Entertainment นะครับ สร้างมาเพื่อโปรโมทและทำตลาดให้กับเกม MUD โดยเฉพาะเลยครับ ซึ่งหลังจากที่ก่อตั้งได้เนี่ยหนึ่งปีต่อมาเกมนี้ก็ถูกลงให้กับเครื่อง Commodore หกสิบสี่ นะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ครับ ซึ่งในปีเดียวกันนี้เองนะครับ ที่คุณริชาร์ดได้พัฒนาเกม MUD อีกนะครับ เป็นเวอร์ชันที่สี่ นะครับ หรือ MUD ทู เนี่ยครับ ที่เป็นการนำเวอร์ชันสอง มาพัฒนาต่อยอดนะครับ โดยเหตุผลในการพัฒนาครั้งนี้เนี่ย ก็เพื่อ เป็นเกมสำหรับบริการอินเทอร์เน็ต ที่มีชื่อว่า British Telecom นะครับ หรือ บี ที Group พี แอล ซี นะครับ ของบริษัท Holding นะครับ เป็นบริษัทโทรคมนาคมข้ามชาติของอังกฤษนะครับ ที่มี สำนักงานใหญ่ในลอนดอนนะครับ และ ได้ใช้เปิดบริการด้วยกันทั้งหมดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าประเทศนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยจริงที่เกมมัฟเนี่ย จากที่ตอนแรกอยู่แค่เครือข่ายสั้นๆนะครับ ก็ได้กระจายออกไปเป็นเครือข่ายรอบโลกกว้างมากขึ้นนะครับ ทำให้เกมนี้ได้เป็นที่รู้จักและแพร่หลายมากขึ้นครับ ซึ่งเราคงไม่ได้พูดถึงเรื่องของการขายว่าขายเท่าไหร่ครับ เพราะว่าจะบอกว่ามันเป็นเกมออนไลน์ฟรีนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ โดยการใช้บริการอินเทอร์เน็ตที่เสียให้กับเป็นรายเดือนนะครับ ฟังดูเหมือนเนี่ย การพัฒนาเกมมัฟเนี่ยต้องบอกว่ามันดูไปได้สวยเลยถูกไหมครับ เพราะว่าเออทั้งการพัฒนาเวอร์ชันต่างๆ gameplay ต่างๆ ก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ แต่นะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เนี่ย บริษัท CompuServe เนี่ย ก็ได้เป็นผู้ถือครองสิทธิ์เกมนี้ครับ และกดดันให้คุณริชาร์ดเนี่ย ปิด instance ของมัฟภาคแรกที่ยังอยู่ในมหาวิทยาลัยอีเซ็กนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย มันถูกเปิดให้เล่นในชื่อว่า British Legend หนึ่งเก้าเก้า นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นการถือครองลิขสิทธิ์ของค่ายใหม่นะครับทำให้เกิดการกดดันที่ต้องลบข้อมูลเกมนี้จากแหล่งกำเนิดที่เป็นส่วนบ้านเกิดของมันนะครับ และข้อมูลถูกลบหายไปในทันทีนะครับทำให้ตอนแรกเนี่ยตัวโค้ดเกือบจะสูญหายไปเลยนะครับ แต่ในปี สองพัน นะครับ Victor Trot นะครับ ผู้เขียนโค้ด บี ซี พี แอล เนี่ย ก็ได้ทำการเขียนโค้ดสำหรับภาคหนึ่งของซีรีส์มัฟใหม่นะครับ โดยเป็นจากภาษา บี ซี พี แอล กลายเป็นภาษา C พัดพัดนะครับ รวมทั้งร่วมกับพัฒนาให้กับภาคสองด้วยครับ ซึ่ง ตัวเจ้าเกมมัฟเนี่ย ก็ได้มีการอัปโหลดลงให้เล่นกับในเว็บ british legend dot com นะครับ เดี๋ยวผมจะถ้าใครสนใจเนี่ยผมจะทิ้งหน้าจอไว้สัก สามสิบ วินาทีนะครับ ใครอยากลองเข้าไปดูเนี่ย ว่าเกมเป็นไงก็ลองเข้าไปเล่นในเว็บนี้ได้นะครับ ซึ่งผมลองมาแล้วสรุปไม่เปิดเล่นได้นะครับ โอ้โห อึ้งเลย และโชคดีอย่างหนึ่งของเกมซีรีส์นี้ก็คือในปี สองพันสิบสี่ เนี่ย มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเนี่ย เป็นผู้ได้รับอนุญาตให้แจกจ่ายพิมพ์เขียวของเกมมัฟได้ครับ ซึ่งเป็นการได้รับอนุญาตจากผู้สร้างโดยตรงเลยนะครับ ซึ่ง ตัวพิมพ์เขียวนี้เนี่ยก็มีการแจกจ่ายให้กับ นักศึกษานะครับ ได้นำตัวไฟล์ของเกมมัฟเนี่ยไปศึกษาเพิ่มเติมหรือได้ลองทดลองเล่นเกมยุคเก่าได้ครับ ซึ่งในส่วนของตัว gameplay ของ M U D เนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นเสมือนเกม rogue นะครับ เกม rogue ที่ผมเคยเล่าไปแล้วในช่วงของตำนานเกม roguelite นะครับ ก็ต้องว่ามันแอบคล้ายกันเลยครับ คือเป็น dungeon ถูกสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็มีตัวเราเป็นตัวอักษร cursor เนี่ยครับ เดินจุดๆไปที่ต่างๆนะครับ โดยเริ่มมาก็คล้ายๆเกม MMO เลยก็คือเราจะสร้างตัวละครของเรานะครับ ค่า stat ต่างๆ ability status ต่างๆ นะครับ แล้วก็เข้าไปใน dungeon เหมือนเกม MMORPG เลยครับ เพียงแต่ว่าหน้าจอ interface เนี่ย ก็จะว่ามันคือแบบเกมเก่ากึกเลยครับ คือให้นึกถึงเวลาเราเล่นเกมแบบ Ultima หรือเกม rogue เนี่ยครับ แต่เป็นแบบออนไลน์ MMO ที่ตี PVP กับเพื่อนได้เนี่ยแหละครับ มันมันเป็นหน้าจอมานี้แล้วตามรูปที่ผมสามารถที่หามาได้นะครับ จะมีหน้าจอมานี้ครับของตัว gameplay นะ ก็คือมีความเป็นเกม RPG คลาสสิกดั้งเดิมไม่หรอครับ เพียงแต่ว่ามันคือเกม RPG ยุคบุกเบิกที่เป็นระบบ gameplay เก่าแก่นะครับ ที่สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ครับ PVP เก็บเวลตีมอนให้ผมพูดถึงไปเลยนะครับ ในช่วงของภาคสองที่มีการพัฒนาเลเวลต่างๆนะครับ ก็ตามสไตล์เกม MMORPG สมัยนี้เนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่า gameplay เป็นระบบเก่ากึกโบราณยุค แปดสิบ เลยนะครับ สำหรับ part แรกของ MMORPG ก็จบลงเพียงนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับฟังมาดูกันนะครับ ทั้งยอดวิว ยอดไลค์ คอมเมนต์ต่างๆครับ dislike ก็มีผลนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมสู้ต่อในการทำ YouTube นะครับ ขอบคุณทุกคนจริงครับ สำหรับวิดีโอต่อไปก็เราติดตามกันได้ครับว่าภาคสองจะเกี่ยวกับเกมอะไรกันนะครับ ลองไปลองดูนะครับ ถ้าใครชอบเล่นเกม RPG เกมหุ่นยนต์ บอร์ดเกม ก็อย่าลืมกดติดตามผม Bookworm RPG Fan Player นอนหนังสือชอบเล่นเกมได้ครับ นี่คือช่องที่เจ้าเรื่องราวของเกมนะครับ ทั้งที่มาประวัติศาสตร์ ผู้สร้างเกมเองต่างที่ทั้งเกมเก่าเกมใหม่ ผมจะได้ฟังหมดเลยนะครับ แต่จะเน้นที่เกม RPG หุ่นยนต์แล้วก็บอร์ดเกมนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับทุกคน และพบกันใหม่วิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ขอให้สุขกับการเล่นเกมนะครับ